สวัสดีครับร้าน Maxcom2 นะครับวิดีโอนี้วิดีโอผล test นะผมเป็นผล test จอนะผม MSI นะครับ Optic นะครับ AG32C นะครับผม
ที่สระน้ำเหรอ
รายละเอียดก็จะเป็นจอ curve นะครับ จอโค้งนะครับผม นี่นะครับรองรับสูงสุดที่ 165 เฮิรตซ์นะครับ
สระน้ำ
การแสดงผลเป็น1 millisec นะครับผมใน 1 วินะครับ นี่นะครับไร้ขอบนะครับผม
เนี่ยประมาณนี้ก็
นะครับ ตัวนี้จะปรับได้ 60 เฟรมกับ 144 เฟรมนะครับ การ์ดจอรองรับได้แค่นี้นะครับ รายละเอียดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ Optic นะครับ AG32C รูปแบบที่แสดงอยู่ตอนนี้ก็จะเป็น Full HD นะครับ หรือ 1920x1080 นะครับผม Refresh Rate ก็ปรับเป็น 60 นะครับตอนนี้ รูปแบบสีก็จะเป็น 8 บิตนะครับ Color Format ก็จะเป็น RGB นะครับ พื้นที่สีจะเป็น HDR นะครับ
เหลี่ยมมัน
แล้วก็จะมาดูรายละเอียดว่ามีฝุ่นใต้จอไหมมีดอทไหม หรือว่ามีขนแมวไหมนะครับ เป็นรอยตรงจอนะครับผม ภาพตาลายหน่อยนะครับ ว่าโทรศัพท์อัดได้แค่ 30 เฟรมนะครับผม
เนี่ยแหละถ้าซื้อต้องซื้ออย่างนี้ไปเลยถ้าซื้อแบบ
นะครับ ผมจะไล่ไปเรื่อยๆนะครับช้าๆ
เนี่ย ประมาณนี้ก็ได้นะ
จอสวยนะครับ
โยก
ยังไม่เห็นรอยเลยนะครับ แล้วก็จะไปเทสสีกันนะครับผม
อะไรเหรอจ๊ะ
การแสดงผลของสีนะครับ
เนี่ยประมาณเนี้ยเอากล่องไซส์
ก็เปิดหาใน YouTube เลยนะครับ
ไซส์
ดี
ผมจะเปิดให้มันรันไปเรื่อยๆนะครับ
กวนตีน
ที่ราคา
อะไร
นาฬิกาปลุก ปลุกทำไม ในนาฬิกาปลุกอะ
เราแพ็คของหมดแล้วเหรอ
ยังเหลือจอ อันนี้ต้องแกะไหมอันนี้มือหนึ่งมือสองอ่ะ
ไม่รู้อะ
พี่นุ่น อันนี้มือหนึ่งมือสองอ่ะ
ไหน
จอ LG อ่ะ
มือสอง
ต้องซื้อใช่ไหม ใส่อยู่
การแสดงสีก็ปกตินะครับผม
ลองดูเลยพี่ก็ยังแต่ได้มาก็อันนี้แหละ
จะแบบจากมืดไปสว่างนะครับ เป็น brightness นะครับ
ใครอย่าหยิบกล่องอีบาวมาแพ็คส่งลูกค้า ลูกค้าเปิดกล่องทีหล่อนเลยน้อง กระดูกหอมมากค่ะ
อันนี้นะครับ สีเปิดปกตินะครับผม ดำสนิทนะครับ ผ่านนะครับ